ฮอกไกโด ดินแดนแห่งขนม นม เนย ของญี่ปุ่น
Brainy Bite ความรู้อร่อย ย่อยง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Brainy Bite ค่ะ รายการที่เราจะหยิบเอาความรู้อร่อยๆมาย่อยให้ฟังแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังรายการในวันนี้นะคะ ต้องขอบอกคุณผู้ฟังทุกคนก่อนเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยพวกเราทีมงานทุกคนยัง work from home กันอยู่ ทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนตอนที่เราอัดอยู่ที่ออฟฟิศ หรือว่าถ้ามีเสียงภายนอกข้างนอกเข้ามาเนี่ยยังไงเราก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ
พอคุณอุ้มพูดถึงเรื่อง work from home กันแบบนี้แล้วนะคะ จะว่าไปแล้วหลายคนก็น่าจะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนกันมาสักพักแล้วเนาะ วันนี้รายการของเราก็เลยอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวผ่อนคลายกันสักหน่อยค่ะ และจุดหมายปลายทางในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือฮอกไกโดนั่นเองค่ะ
อืมพอคุณอีพูดถึงคำว่าฮอกไกโดแล้วเนี่ยมันทำให้อุ้มนึกถึงตอนที่อุ้มอ่ะได้เคยไปเที่ยวที่ฮอกไกโดเลยจำได้เลยว่าสิ่งที่ถูกใจมากก็คือพวกอาหารทะเลสดๆเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์อ่ะอูนิสดๆเนื้อปลาดิบแบบสารพัดชนิดเลยหรือว่าปูตัวโตๆที่แบบกล้ามใหญ่มากๆแล้วเนื้อนี่กัดเข้าไปแบบแน่นแล้วแบบเด้งสู้ปากมากเลยคุณอีฟ
คุณอุ้มพูดแล้วแบบเห็นภาพมากเลยค่ะตอนนี้ แต่นอกเหนือจากที่เมื่อกี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วเนาะ ฮอกไกโดก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือการเป็นแหล่งเกษตรและปศุสัตว์ที่สำคัญของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฮอกไกโดกลายมาเป็นแหล่งเกษตรและปศุสัตว์ที่สำคัญของญี่ปุ่นนะคะ เราเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งแปดหกเก้า ค่ะ หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีที่แล้ว โดยชื่อของฮอกไกโดเพิ่งจะถูกตั้งขึ้นจากการผนวกดินแดนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และในสมัยนั้นนะคะ ดินแดนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจจากญี่ปุ่นเท่าไหร่ค่ะ โดยญี่ปุ่นน่ะเขาก็มองว่าฮอกไกโดเป็นดินแดนที่มีอากาศหนาวเย็นไม่สามารถเอามาปลูกข้าวหรือปลูกอะไรได้หรอก รัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ค่ะ แต่พอวันหนึ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นเขามีโอกาสได้ไปดูงานที่สหรัฐอเมริกา เขาก็เลยค้นพบว่าเฮ้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีสภาพอากาศแล้วก็ภูมิประเทศคล้ายๆกับฮอกไกโดเลยนะ น่าจะเอามาทำอะไรได้มากขึ้น และรัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยได้ค้นพบว่าฮอกไกโดก็เหมาะกับการนำมาเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นแล้วก็ส่วนท้องถิ่นของฮอกไกโดก็เลยเริ่มมีการเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้ฮอกไกโดกลายมาเป็นแหล่งปศุสัตว์ที่สำคัญของประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ในปัจจุบันนะคะ นมวัวที่ผลิตได้ในญี่ปุ่นเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกผลิตขึ้นที่ฮอกไกโด และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ขนมนมเนยต่างๆที่เป็นแบรนด์ชื่อดังของญี่ปุ่นมักจะนิยมใช้นมวัวจากฮอกไกโดนั่นเองค่ะ พอเล่ามาจนถึงตรงนี้แล้ว คุณอุ้มกับคุณผู้ฟังสงสัยไหมคะว่าทำไมฮอกไกโดถึงกลายมาเป็นแหล่งผลิตนมวัวที่สำคัญของญี่ปุ่นคะ
อืมถ้าให้อุ้มลองเดาดูเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นอย่างที่คุณอีฟพูดมาหรือเปล่าคะก็คือที่ฮอกไกโดกับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีสภาพอากาศค่อนข้างคล้ายกัน
ใช่ค่ะคุณอุ้ม ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮอกไกโดเหมาะกับการเลี้ยงวัวก็คือเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ทำเลที่ตั้งนะคะ เนื่องจากฮอกไกโดเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น ก็เลยทำให้ฮอกไกโดมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าเกาะอื่นๆ โดยเฉพาะในหน้าร้อนนะคะ อากาศที่ฮอกไกโดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเย็นสบายกำลังดีเลยคุณอุ้ม เพราะว่ามีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้น ก็คล้ายๆกับที่เราเปิดแอร์เย็นๆอยู่ที่บ้านกันเนาะ และด้วยสภาพอากาศที่เป็นใจบวกกับพื้นที่ฟาร์มธรรมชาติที่กว้างขวางบนดินแดนของฮอกไกโดนะคะ ก็เลยทำให้วัวที่เนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างดีและคุณภาพของนมอ่ะมีความอร่อยแล้วก็เข้มข้นตามไปด้วยค่ะ ซึ่งฮอกไกโดเขาก็จะมีฟาร์มที่เลี้ยงทั้งโคนมแล้วก็โคเนื้อกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ แต่ถ้าจะพูดถึงแหล่งเลี้ยงโคนมที่คนไทยหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็ต้องยกให้กับฟูราโนะแล้วก็อาซาฮิกาวะนั่นเองค่ะ ส่วนแบรนด์นมฮอกไกโดที่เราน่าจะได้เห็นวางขายในไทยกันบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นแบรนด์ฮอกไกโดกิวยุ ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ และอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราน่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนะ ก็น่าจะเป็นแบรนด์มิลแลนด์ฮอกไกโดจากบริษัทฮอกไกโดฮิดากะเนียวโกะนั่นเองค่ะ
พอคุณอีฟพูดมาแล้วเนี่ยภาพนี่มันเด้งขึ้นมาในหัวเลยค่ะที่เป็นกล่องนมสีน้ำเงินน้ำเงินที่มีน้องวัวยืนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณอุ้ม ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็เราน่าจะได้เห็นกันบ่อยเนาะตามซูเปอร์มาร์เก็ตในไทยเริ่มเอามาวางขายกันบ้างแล้วเนาะ
โอเคอันนั้นน่ะต้องขอบอกคุณผู้ฟังทุกคนก่อนเลยค่ะว่ายี่ห้อเนี่ยอร่อยมากจริงๆขอแนะนำให้ทุกคนไปลองซื้อกันดูนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนมวัวที่เป็นของขึ้นชื่อของฮอกไกโดแล้วเนี่ยอุ้มขอเสริมจากที่คุณอีฟพูดมาอีกนิดนึงนะคะก็คือจริงๆแล้วฮอกไกโดเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งการเกษตรที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่นเลยทำให้แบบสินค้าอย่างมันฝรั่งข้าวสาลีถั่วเหลืองหรืออย่างข้าวโพดเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในของฝากที่ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าคนไทยเนี่ยเวลาไปเที่ยวฮอกไกโดเนี่ยจะต้องซื้อกลับมาฝากคนที่บ้านค่ะ
พอพูดถึงสินค้าเกษตรกับนมไปแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะมาขยับเข้าสู่ประเด็นขนมกันค่ะคุณอุ้มว่าฮอกไกโดเนี่ยเป็นดินแดนขนมยังไงบ้าง แล้วก็มีแบรนด์ไหนที่ใช้วัตถุดิบจากฮอกไกโดบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับแบรนด์ชีสเค้กชื่อดังอย่าง LeTAO กันค่ะ LeTAO เนี่ยเป็นแบรนด์ชีสเค้กที่ใช้ Dairy Product จากฮอกไกโดเลยทำให้ตัวชีสเค้กนะคะมีความหวานมันแล้วก็เข้มข้นกว่าร้านอื่นๆจนกลายเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมไปทั่วญี่ปุ่น แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในสินค้าของฝากยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวหลายคนน่าจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเนาะ และด้วยความนิยมในตัวสินค้าที่มีมากนะคะ ก็เลยทำให้ LeTAO เนี่ยสามารถขยายสินค้าไปยังประเทศต่างๆได้ด้วยค่ะ ต่อมาที่อีกหนึ่งของฝากยอดฮิตอย่างชิโรอิ โคอิบิโตะ คุกกี้สอดไส้ไวท์ช็อกโกแลตแบรนด์ Ishiya ที่สามารถสร้างยอดขายไปได้มากถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่ะคุณอุ้ม
พอคุณอีฟพูดถึง Shiroi Koibito แล้วเนี่ยอุ้มก็คิดถึงตอนที่อุ้มได้ไปเที่ยวที่โรงงานของเขามากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะนอกจากตัวคุกกี้ของเขาจะขึ้นชื่อแล้วอะตัวโรงงานของเขาเองก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยไปเที่ยวกันเวลาไปเที่ยวฮอกไกโดตัวโรงงานเนี่ยไม่ใช่แค่เราได้ไปดูกรรมวิธีหรือว่าเราไปซื้อขนมจากตัวโรงงานเลยนะแต่ว่ามันจะมีเมนูอื่นๆด้วยอย่างพวก soft cream อะไรอย่างเงี้ยก็มีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็อร่อยไม่แพ้ตัวคุกกี้สอดไส้ white chocolate ของเขาเลย
โมเดลของชิโรอิ โคอิบิโตะนี่น่าสนใจเหมือนกันนะคะคุณอุ้ม เพราะว่านอกจากที่เขาจะขายของฝากแล้ว เขาก็ยังทำให้โรงงานของเขาเองเนี่ยกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าสินค้าชิ้นเนี้ยผลิตที่ฮอกไกโดจริงๆนะ ส่วนสุดท้ายที่เราจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของเนยฮอกไกโดนั่นเองค่ะ และถ้าเราจะนึกถึงเนยฮอกไกโดนะคะ เราก็จะต้องนึกถึงบริษัท Megmilk Snow Brand ซึ่งใช้ Dairy Product จากฮอกไกโด และก็ยังมีต้นกำเนิดมาจากฮอกไกโดด้วยค่ะ โดยสินค้าแรกที่สร้างชื่อให้กับบริษัทนี้เลยนะคะ ก็คือเนยสดฮอกไกโดนั่นเองค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Snow Brand Hokkaido Butter นั่นเอง และที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าบริษัทนี้เนี่ยก็ยังจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วย โดยปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าเกือบๆ ห้าหมื่น ล้านบาท และรายได้ในงบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่บริษัทเขาเพิ่งจะปิดงบไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนาะ ก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะคุณอุ้ม ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ไม่ธรรมดาเลยเนาะ กับการที่ทำเรื่องของเกษตรแล้วก็สามารถไต่มาได้ถึงจุดนี้
ใช่ค่ะคุณอีฟก็พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยฮอกไกโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกาะที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากของประเทศญี่ปุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นพวกผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าปศุสัตว์เนี่ยก็ทำให้ฮอกไกโดเนี่ยเปรียบเสมือนกับห้องครัวขนาดใหญ่ที่ผลิตอาหารให้กับคนญี่ปุ่นมากมายในแต่ละปีค่ะ
ใช่ค่ะคุณอุ้ม เรียกได้ว่าฮอกไกโดอ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านของการเกษตรแล้วก็การปศุสัตว์อย่างมาก และปัจจุบันเนาะคำว่าฮอกไกโดอ่ะถ้าคุณอุ้มลองสังเกตดูดีๆอ่ะมันกลายเป็นเหมือนกับการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่ไม่ว่าถ้าร้านไหนๆเนี่ยเอาของจากฮอกไกโดไปใช้อ่ะก็จะชอบเติมท้ายด้วยคำว่าฮอกไกโด เช่นถ้าเกิดว่าขายชานมปกติอ่ะก็จะชอบขายแค่ว่าชานมแต่เราไม่รู้เลยว่านมชนิดเนี้ยมาจากไหนแต่พอเป็นนมฮอกไกโดปุ๊บอะเขาก็จะชอบเติมท้ายด้วยว่าชานมฮอกไกโดหรือแม้กระทั่งแบรนด์ใหญ่ๆในไทยอะก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะอย่างเช่น ซี พี ที่เมื่อไม่นานมานี้มีการออกไส้กรอกกลิ่นนมฮอกไกโดหรือฟาร์มเฮาส์ที่มีสินค้าอย่างเช่นขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดวางขายเหมือนกัน
อืมพอฟังคุณอีฟพูดมามันก็จริงเนาะแบบพอได้ยินคำว่าฮอกไกโดอ่ะเราก็รู้สึกเลยว่าแบบขนมหรือว่าอาหารจานเนี้ยมันจะต้องอร่อยมากแน่ๆแล้วพอจากจุดเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบฮอกไกโดอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่เกาะเกาะหนึ่งที่ตั้งอยู่เฉยๆอ่ะแต่ว่าเป็นอีกสถานที่ที่ช่วยสร้างมูลค่าให้กับประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังทุกคนล่ะคะ พอได้ยินคำว่าฮอกไกโดแล้วเนี่ยนึกถึงอะไร หรือว่ามีขนมของฝากอะไรจากฮอกไกโดอยากจะมาแนะนำพวกเราเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะหยิบอาหารจานไหนหรือว่าเมนูอะไรมาพูดคุยกันอีกเนี่ย สามารถติดตามได้ที่รายการ Brainy Bite ที่พอดแคสต์ลงทุนแมนทุกช่องทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย